สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ วันนี้กล้วยจะพามาดูการเผาถ่านแบบโบราณแบบบ้านๆนะคะ ซึ่งสมัยใหม่ตอนนี้เขาจะเป็นเตาสำเร็จรูปแบบเป็นถังน้ำมันใช่ไหม แต่ว่าที่บ้านกล้วยอะค่ะยังมีเตาแบบโบราณ ซึ่งพอดีที่บ้านมีไม้เป็นต้นลิ้นจี่ค่ะ โดนลมพัดล้มช่วงที่ฝนตกหนักๆที่ผ่านมานะคะ น่าเสียดายมากๆเลย พ่อก็เลยเก็บไว้เอาไว้เผาเป็นถ่านเชื้อเพลิงไว้หุงต้มไว้ทำกับข้าวกับปลาค่ะ เตาเผาเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ริมน้ำใกล้ๆบ้านค่ะ กล้วยจะปั่นจักรยานไปดูพ่อเอาไม้เข้าเตานะคะ ตามกล้วยมาเที่ยวกันจ้า
Oh, come on.
แถแร่ถึงแล้วนะคะ นี่คือเตาเผาแบบโบราณค่ะ ปั้นด้วยดินเหนียวข้างในเป็นโพรงเหมือนถ้ำเลยค่ะ สำหรับใส่ไม้ที่จะเผาไว้ข้างใน บ้านใครยังมีเตาเผาแบบนี้อยู่ไหมเอ่ย แล้วพอดีว่าวันนี้นะคะ เตานี้เพิ่งจะดับไฟไปค่ะ ยังมีไม้อยู่ข้างในยังเอาออกมาไม่ได้นะคะ ต้องรอประมาณสัก 2-3 วัน พ่อก็เลยใช้เตานี้ไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เตาเล็กเป็นเตาอีกอันนึงนะคะ เตานี้เหมือนจะมีการพัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยอะค่ะ จริงๆเตานี้ก็น่าจะพอแหละ เพราะว่าไม้พ่อที่จะเผามีนิดเดียวเองค่ะ
วิสกี้ไข่ฮะนะ แต่อ่อนวะ ดะมีเพลงบรรเลง
เตานี้ทำด้วยท่อปูน2ท่อนะคะ ล้อมด้วยดินเหนียวแล้วก็สังกะสีค่ะ ก่อนที่จะเอาลงเตาก็ต้องตัดไม้ขนาดให้พอดีเตานะคะ ตัดกิ่งตัดก้านออก จะได้ลำเลียงใส่ได้เยอะๆไม่ละเกะละกะค่ะ จากนั้นก็ลำเลียงลงเตาในแนวตั้งจ้า จัดเรียงเรียงใส่ชิ้นใหญ่ๆก่อนนะคะ ค่อยตามด้วยชิ้นเล็กๆค่ะ ใส่เข้าไปจนเต็มเลยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าไม้พ่อจะไม่ค่อยเต็มนะคะ มีนิดเดียว พ่อบอกว่าถ้าใส่ไม้เต็มเตานี้ก็จะได้ถ่านประมาณ 3-4 กระสอบปุ๋ยนะคะ พอใส่ไม้จนเต็มเตาแล้วนะคะ ก็นำท่อนอลูมิเนียมมาพาดข้างบนเตาเพื่อที่จะปิดเตาด้วยสังกะสีค่ะ โอ้โย <laughs> สังกะสี แบบว่าผ่านศึกมาโชกโชนเหลือเกิน ใช้แล้วใช้อีกอะนะคะ ระมัดระวังเด้อปอเด้อ น่ากลัวบาดทะยักจุงเบย หลังจากที่ปิดด้วยสังกะสีแล้วนะคะ ก็ใส่ดินปิดเข้าไปด้านบนสังกะสีอีกทีค่ะ ใส่ดินให้เต็มให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ให้มีลมลอดผ่านเลย เตาเผาจะได้ร้อนระอุอยู่ข้างในอย่างเต็มที่ค่ะ จากนั้นก็จุดไฟจากช่องด้านล่างเตาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปิดไว้ประมาณ 2 วัน 1 คืน ก็จะมาดับไฟค่ะ พ่อบอกว่าให้สังเกตควันจากปล่องตรงนี้นะคะ ถ้าควันยังเป็นสีดำๆอยู่ แสดงว่าไม้ยังไหม้ไม่หมดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าควันเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว แสดงว่าไม้เปลี่ยนเป็นถ่านแล้ว สามารถดับไฟได้ค่ะ ผ่านไป 4 วันแล้วนะคะ ไวเหมือนโกหก ปิดเตาเผาไว้ 2 วันนะคะ แล้วพ่อก็ได้ดับไฟไว้ 2 วันแล้วค่ะ วันนี้ก็จะตามพ่อมาเอาถ่านออกจากเตานะคะ มาดูกันสิว่าผลงานการเผาถ่านของพ่อกล้วยจะเป็นอย่างไร
มันเป็นยังไง มันไม่บ่ปะ
ต้นใหญ่ก็ไม่ เดี๋ยว เอาก้นออกมา
มันก็เอาไม้หมด พ่อเดาไปขี้หวานแล้วนี่
ส่งคืนละเอาไปก็สี่คืนละย่ามันนะ
<laughs>
แดเดเดนผลปรากฏว่าไม้ไหม้ไม่หมดนะคะ ดับไฟไวเกินไปค่ะ พ่อบอกว่าไม้คงจะชื้นด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกค่ะ
เนี่ยพุ่นเปรียวพุ่นผ่านนะ
ไม้ไหม้ไม่หมดนะคะ ยังไม่เป็นถ่านเลย ตาซนเผาถ่านขายนี่บ่ work ละไม่ละเรื่องเลย
โอ้โห
ถ่านที่เอาออกมาจากเตานี่ก็ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ต้องเอาออกมาผึ่งไว้ข้างนอกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ จนกว่าถ่านจะเย็น แล้วค่อยเก็บใส่กระสอบปุ๋ยค่ะ สรุปคือเตานี้พ่อได้ถ่าน3กระสอบนะคะ ก็ไม่ขี้เหร่นะ เก็บไว้ใช้ได้นานอยู่เหมือนกันค่ะ นี่คือวิถีชาวบ้านที่นี่นะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีเตาแก๊สเตาไฟฟ้าใช้กันแทบทุกบ้านแล้ว
ดูวิธีการ
แต่การทำกับข้าวกับปลาบางอย่างอะค่ะ ก็สู้ทำจากเตาถ่านไม่ได้นะคะ ชาวบ้านเผาถ่านใช้เองตามภูมิความรู้ท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วอะค่ะ วันนี้กล้วยก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆในการสืบทอดและก็ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ ครั้งหน้ากล้วยจะไปที่ไหน กล้วยจะทำอะไร ตามกล้วยไปเที่ยวกันค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า